ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเนาะค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องเนาะค่ะมื้อนี้แอดก็มีแนวทางที่ดีๆเนาะค่ะเป็นความฝันของแอดเนี่ยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความฝันของแอดเนาะค่ะก็ แอดก็ได้เอามาเล่าสู่พี่น้อง เอฟ ซี ฟังเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ฝันเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็ฝันเอาตัวเลขของอันพระเขมรลึกลับเนาะมาเสี่ยงเนาะค่ะพี่น้องมาเสี่ยงเนาะค่ะฝันเนาะค่ะ ฝันว่าไปจับปูเนาะค่ะพี่น้องไปจับปูในทุ่งนานี่แหละค่ะเนาะค่ะก็พร้อมทีมงานเนาะค่ะพร้อมทีมงาน ไปเมื่อทุกคนนี่แหละค่ะพี่น้องไปจับปูอันก็ ม่วนกันสนุกกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะไปจับมาได้หลายหลายเนาะค่ะพี่น้องนี่ก็เป็นแนวทางความฝันของแอดเนาะค่ะ จับมาแล้วค่ะก็มาตำหมักฮุ้งเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ต้มปูเนาะค่ะพี่น้องค่ะต้มปูนะคะที่แอดเสียงนี่คือตัวเลขของ พระเขมรลึกลับเนาะค่ะที่ว่าเจ้าของตัวเลขไข่เนาะค่ะพี่น้องแล้วก็ของพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองเนาะค่ะที่เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะที่แอดเสียงเมื่อคืนนี่เนาะค่ะแอดได้ฝันเนาะค่ะพี่น้องกะจักจะฝันดีหรือบ่ดีเนาะค่ะหรือจะแม่นหรือบ่แม่นแอดก็เอามาเล่าสู่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังเนาะค่ะพี่น้องเป็นความฝันของแอดคองพารวยเองเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็เสียงตัวเลขของพระขมิ้นลึกลับนี่แหละค่ะกับพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองนะคะที่แอดได้เสียงเมื่อคืนนี้เนาะค่ะก็ฝันได้ไปจับปูเนี่ยแหละค่ะปูกับตัวพ่อดีกินนี่แหละค่ะบ่ใหญ่ บ่น้อยเนาะค่ะพี่น้องตัวพอดีเลยค่ะพี่น้องเอามาจับพากันจับในทีมงานนี่แหละค่ะพากันไปเก็บ เต็มเนาะค่ะไปแล้วก็ทั้งแม่ครูทั้งในทีมงานเมื่อทุกคนนี่แหละค่ะพี่น้องทีมงานเนาะค่ะ ไปจับเนาะค่ะพากันไปจับแล้วเอามาต้มเนาะค่ะมาต้มแล้วก็มากินตำมาตำหมักฮุ้งกินเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าแอดก็บ่รู้เนาะค่ะว่า เลขจะอยู่ ตัวนี้หรือสิเป็นตัวใดเนาะค่ะนี่ก็เป็นแนวทางความฝันของแอดเนาะค่ะพี่น้องค่ะว่าสิดีบ่ดีก็บ่รู้เนาะค่ะหรือสิแม่นบ่แม่นเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็ช่วยกันตีเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะเลขพระธุดงค์นั่นก็คือเป็น ที่พี่น้องรอคอยกันนั่นแหละค่ะที่แอดเอาไปเสี่ยงเนาะค่ะพี่น้องค่ะแต่แอดได้ฝันไว้ได้จับปูนี่ก็ พี่น้องก็ลองเอาไปตีความฝันของแอด ดูเนาะค่ะพี่น้อง แอดก็เอามาเล่าสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะ ก็ เมื่อวานนี่เนาะค่ะก็ ฮานอยกับลาวของน้องแฝดเนาะค่ะก็เขานะคะมือนี่แอดก็สิไปตาม เอาแนวทางของฮานอยเนาะค่ะมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ แล้วก็ของน้องใจบุญกับเขาเด้อค่ะพี่น้องค่ะทั้งน้อยทั้งลาวเนาะค่ะพี่น้องค่ะน้องแฝดน้องอิดน้องอัดนี่ก็เนาะค่ะก็ งวดที่แล้วนี่ก็กำข้าวสารเนาะค่ะก็เข้าล่างเข้าบนเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็เข้าทั้งศูนย์ห้าทั้งห้าสามเนาะค่ะก็เป็นที่น่าสนใจเนาะค่ะพี่น้องเป็นที่น่าติดตามไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะมีของน้องแฝดเนาะค่ะน้องอิดน้องอาร์ตเนาะค่ะของพระธุดงค์ ศูนย์หนึ่งสองนะคะแล้วก็ พระเขมรลึกลับเนี่ยเนาะค่ะที่แอดได้เอาไปเสี่ยงเนาะค่ะเราฟันดีนี่แหละครับพี่น้องก็ลองเอาไปจับเสี่ยงลอตเตอรี่เบิ้งแล้วก็ลองไปตีแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปเนาะค่ะแอดก็เอามาเล่า สู่พี่น้อง เอฟ ซี ได้ฟังกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็นี่ก็เป็นคลิปที่ว่าแอดก่อนแอดจะไปทำงานเนาะค่ะแอดก็มาเล่าสู่ พี่น้อง เอฟ ซี ฟังเนาะค่ะเป็นความฝันเนาะค่ะพี่น้องก็บ่รู้ว่ามันสิแม่นหรือบ่แม่นเนาะค่ะแอดก็เอาไปเสี่ยงนี่แหละค่ะ เอาไปเสี่ยงเนาะค่ะพี่น้องว่า จับปูนี่ล่ะพี่น้องก็ลองเอาไป นั่นเบิ้งเนาะค่ะหรือว่าตีจังใดพี่น้อง เอฟ ซี ก็คอมเมนต์มาใต้ คลิปใดเด้อค่ะพี่น้องก็ช่วยกันตีเอาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ความฝันเนาะค่ะมันก็เป็นความฝันก็เป็นแนวทางเอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละค่ะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะหวยมันก็มีเขามีรุดกับเป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องค่ะมือ มือนี้แอดก็สิไปหลายที่เนาะค่ะไปถ่ายทำเอาแนวทางตัวเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะพุกนี้เนาะค่ะพุกนี้เนาะค่ะแม่ไล่เนาะค่ะแม่ล่างทรงแม่ไล่เนาะค่ะ จะมาเนาะค่ะที่วัดดงนาเพลินเด้อค่ะพี่น้องก็รอติดตามทางช่องไว้เนาะค่ะพี่น้องแอดก็สิไปถ่ายทำฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะแม่ไล่โทรมามาเช้าเนี่ยเนาะค่ะโทรมาบอกแอดว่า พรุ่งนี้แม่จะไปที่วัดดงนาเพลินค่ะ ก็เลยโทรมาบอก ทางทีมงานทางช่อง YouTube ไว้เนาะค่ะว่าแม่สิมาเนาะค่ะแม่ไล่สิมา ทำพิธีขอโชคอยู่ที่วัดดงนาเพลินเนาะค่ะพี่น้องค่ะพี่น้องก็รอติดตามทางช่องไว้เนาะค่ะพี่น้องทางช่องคองพารวยไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะเพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางเด็ดๆดีๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะอย่าข้ามโฆษณาเด้อค่ะพี่น้องค่ะก็แหละก็เป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะเพื่อที่สิหาคลิปเด็ดๆดีๆเนาะค่ะพี่น้องหรือว่าเป็นจังไดก็ บอกแอดเนาะค่ะสิได้ ปรับตัวหรือว่าแก้ไขนะคะว่ามันบกพร่องทางใดจังสี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ แอดก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาติดตามเนาะค่ะและมาเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะเพื่อที่สิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเป็นแนวทางเนาะค่ะนี่มือนี่แอดก็ จะออกไป หาคลิปเนาะค่ะไปถ่ายทำเนาะค่ะไปกับทีมงานเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่สิหาแนวทางเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะตอนนี้ก็ ตัวแนวทางตัวเลขของพระเขมรลึกลับนี่ก็ มาแล้วเนาะค่ะพี่น้องมาแล้วพี่น้องก็คงจะอันไปจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้แล้วเนาะค่ะพี่น้องที่แอดฝันนั่นก็เป็นแค่ความฝันเด้อค่ะพี่น้องที่มาเล่า สู่พี่น้อง ฟังเนาะค่ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสิตีเป็นตัวใดก็ได้เนาะค่ะว่าไปจับปูในทุ่งนาเนาะค่ะทุ่งนานี่มีหลายหลายเนาะค่ะพี่น้องไปจับมานี่ ได้ปูมาหลายมากเลยแล้วก็เอามาต้มเนาะค่ะมาต้มแล้วก็กินกับตำบักหุ่งเนาะค่ะพี่น้องก็พากันกินด้วยความอร่อยอร่อยนั่นแหละค่ะกับทีมงานเนาะค่ะกับทีมงานของ พวกทางช่องคองพารวยนี่แหละค่ะเนาะทีมงานของพวกคองพารวยนี่แหละค่ะหลายๆคนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะพี่น้องเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องนะคะพี่น้อง ค่ะมือนี้ก็แดดฮ้อนเนาะค่ะพี่น้องแอดก็จะไปถ่ายทำหรือว่าสิแดดฮ้อนฝนสิตกสิหนาวจังไดแอดก็ต้องไปถ่ายทำเอาแนวทางดีๆเด็ดๆมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี บ่ว่าสิไกลสิไกลทางสกลหรือทางใดก็ตามที่มีงานเนาะค่ะพี่น้องแอดก็จะไปถ่ายทำมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะและก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี เป็นกำลังใจให้เนาะค่ะให้ทางแอดเนาะค่ะเพื่อที่ สิมีแรงใจทำงานหาแนวทางที่ดีๆมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะกับตัวแนวทางของพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองนี่ และก็เป็นสูตรคำนวณสูตรเต็มนี่ก็เข้ามาสิบห้างวดแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็น่าติดตามไว้เด้อค่ะของพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองเนาะค่ะก็ได้ ให้มาแล้วเนาะค่ะก็รับชมทางคลิปของแอดเด้อค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ของพระเขมรลึกลับเนาะค่ะก็ได้ให้มาแล้วเนาะค่ะพี่น้องที่แอดเอาไปเสี่ยงนั่นล่ะก็ว่าฝันดีแล้วล่ะพี่น้องก็คงสิอยู่แล้วเนาะเนาะค่ะของพระเขมรลึกลับนี่แอดว่าคงสิอยู่แล้วล่ะค่ะเพราะว่า พระ เขมรลึกลับนี่ก็มั่นใจเนาะค่ะแล้วก็เน้นเนาะค่ะพี่น้องแอดก็เลยเอามาเสี่ยงมาขึ้นนี่แหละค่ะก็เลยฝันว่าได้ไปจับปูนี่แหละค่ะพี่น้องฝันได้ไปจับปูเนาะค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปเสี่ยง ลอตเตอรี่ไว้ก็ได้เนาะค่ะหรือว่าตีตัวใดที่แอดไปจับปูในทุ่งนานี่เนาะค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปตีให้แอดนั่นเนาะค่ะช่วยกันตีเนาะค่ะหรือว่าว่าเลขของพระเขมรลึกลับนี่สิอยู่ หรือสิแม่นตัวนี้บ่หรือว่าสิเป็นตัวใดเนาะค่ะพี่น้องก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งแอดก็เอามาเป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มักกะจัดคัดกะผ่านเลยค่ะเนาะหวยมันก็มีเขามีรุดก็เป็นเรื่องธรรมดานี่แหละค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องก็ก่อนจะ ลงทุนก็ใช้สติดีๆเนาะค่ะคิดดีๆเนาะค่ะเงินทองมันก็หายากเนาะค่ะช่วงนี้เนาะค่ะก็ ลองมักกระจัดคัดกระผ่านล่ะค่ะเนาะค่ะพี่น้องก็แอดก็บ่ได้บังคับเนาะค่ะก็บ่ได้ว่าซื้อเด้อแอดได้มาตัวดีตัวจังใดจังสี่เนาะค่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นแนวทางแอดก็มาเล่าสู่พี่น้องได้รับชมรับฟังกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ บ่รู้ว่าสิอัน ว่ามันสิออกตัวใดจังซี่เนาะค่ะคนบอกอยู่ภาคอีสานคนหมุนอยู่บางกอกพุ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะแอดก็เอามาเป็นแนวทางฝากให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันนี่แหละเนาะค่ะพี่น้องกับพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ขอ ขอบคุณเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นกำลังใจและกดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เด้อ ท่านที่เข้ามาใหม่เนาะค่ะก็กดกระดิ่งไว้กด ซับสไครบ์ ไว้เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องนะคะพี่น้องค่ะ มือนี่ก็แดดฮ้อนพี่น้องเอ้ยแดดฮ้อนกลับไปคือเก่าละค่ะสู้เนาะค่ะพี่น้องมันก็เป็น งานเนาะค่ะหน้าที่เนาะค่ะแอดก็ต้องไป ติดตามมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะกับ เอฟ ซี ท่านใดเนาะค่ะที่มักชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะ ค่ะก็ ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะที่เขามารับชมรับฟังเนาะค่ะและเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะพี่น้องความฝันของแอดก็เอามาเล่าสู่พี่น้อง เอฟ ซี ฟังเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ